ชื่อโคตรเท่เลยเพิ่งเล่นด้วยท่านผู้ชมนกคู่พิโรธ เล่นเป็นม้าเทียมนะครับ ป่าม้าขวา นั่นแน่แม่งเล่นตามแผนที่เราคิดไว้เลยเว้ย ชึกชึกชึก ไปครับผม ดันเลย กินครับ ดันเข้าไป ดันครับ ดันครับ เสียไปหนึ่งตัวแต่ว่าเราได้ขึ้นหมากแบบเพียบเลยนะครับ กินเข้าไป ดันครับผม อืมกินครับกินให้หมด ไปขนขึ้น กินเข้าไปครับกินให้หมดครับ ไปเม็ดไป แยงครับแยงครับ แยงไปเลยครับผม ทำลายหน้าเบี้ยเข้าไป จ่อไว้ครับ ชักลงมาชักลงมา อย่าไปเล่นเล่น ดันเข้าไปครับ อืมดันขึ้นไป ไปครับ ดันครับผม นั่นแน่ ม้ามาเหรอ กระเถิบครับ เรือลงมาเลย จ่อไว้ครับ ไปเลยเม็ด ทำไรถอยดิครับ กินชึบ อ่ะ เขาพลาดแล้วหรือเปล่าโคนฟรีกินก่อนเลยครับ มีช่องโหว่ อืม นั่นต้นนั้นเหรอ กินดีครับ เอาอะไรกินล่ะ เขาโดดลุกอ่าผมรู้ว่าเขาแผนเขาคือจะโดดมาลุกกินเรือนะไม่ได้ติดเม็ดนะครับ โอ้โดดตัวนั้นสินะ ถ้าผมกินเนี่ยเขาน่าจะ โดดมาลุกกินเอ้ยไม่ใช่โดดมาลุกกินเรือเราได้นะครับ อืมแต่ว่าถ้าไม่กินก็ไม่ได้ด้วยนะกินเข้าไป กินเข้าไปแล้วกัน ชึบชึบ ปั๊มปั๊มปั๊มไปครับผม โดดมาแรกเลยเว้ยอ่ะกินเข้าไปครับ ยังไงเขาต้องเสียเบี้ยหนึ่งตัวนะ กินเข้าไปครับ กินเข้าไปครับ เสียเบี้ยสองตัว ว่าเขา แย่ละน่าจะแย่ ชึบชึบชึบไปครับดันขึ้นไป สวยๆ คุณหนีไปตานั้นเหรอ อันนี้เขาขังเรือตัวเองนี่หว่า ใช่ไปครับเดี๋ยวเราเอาเรือออกดีกว่า เอาเรือไปกดโคน ทำอะไร มันก็ทำอะไรไม่ได้หรือเปล่าเอาเรือกดโคนเลยครับ นะมาตานี้ น่ารู้ตัวนี่หว่ากินเลยครับผม รู้ตัวเหรอฮะรู้เข้าไป เสร็จ <laughs> ไปครับผม คนไป คนไปครับ ดันขึ้นไป มาขึ้นครับมาขึ้น โดดครับกินเม็ด ดันครับดันครับ จ่อไว้ครับจ่อไว้ มาไปครับมาไป เม็ดไปครับ ค้นขึ้นไป จ่อไว้ครับ ดันเลยครับตรงกลาง อืม กินครับ กินเข้าไปครับ กินเข้าไปครับ ยอมเสียม้าไปเลยเอาง่ายๆ จนนั่นเลย ก็ผิวดีครับผิวตบโคนหน่อยดีกว่าไหม แล้วถ้าเราผิวตบเรือเกิดอะไรขึ้นวะ มันจะลีลามากเลยปะ แป๊บนะท่านผู้ชมผมเชื่อมตรงนี้ก่อนดีกว่า เพื่อความเหนียว กินนะผม เฮ้ยไม่กินเว้ยเฮ้ยแต่ว่าเอาม้าลงมา หนีดิครับ นี้เราก็หนีดิ ไม่อยู่แล้วแม่งอันตรายแถวนี้ เฮ้ยทำอะไรวะต่อมาอ่ะต่อมากูกินโคนมาดิ ต่อมาเรากินโคนก่อนอ่ะ ทำอะไรวะ โอ้โหเรื่องนี้เหรอกินเข้าไป กินเข้าไปครับ ชักลงมาครับเตรียมหงายครับผม เตรียมหงายเตรียมหงาย แทงเรือแม่งก่อนดีไหม เขาคงไม่กล้ากินเรือละมั้งเขาต้องเดินเรือหนีผมเดานะ หรือว่าเขาจะยอมเสียเรือเป็นไปไม่ได้ถูกไหมเขาต้องต้องเก็บเรือไว้ หงายเข้าไปครับ ไปครับจูบครับจูบ ไปครับเม็ดไปเยอะๆตัวแยง เฮ้ยจริงๆผมน่าจะเอาเบี้ยค่อมว่ะเอาแม่งไม่ทันละม้ามาแล้ว น่าจะเอาเบี้ยค่อมเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งตาท่านผู้ชมหนึ่งตา เดี๋ยวขอหนึ่งตาก่อน เดี๋ยวรอให้มาเขาไปไกลๆก่อน เฮ้ยทำไรอ่ะ อืม กินชึบกินชึบเขาจะไปกินตัวนั้นเราวะมา ผมจอตัวนี้ จอหน้าคุณให้ตกใจเล่นหน่อย น้องแม่งกินเลยเว้ยโหแม่งใจร้ายว่ะ โคตรใจร้ายเลย กินเข้าไปครับ ดันขึ้นไป ตอนนี้เรือเราแม่งแบบกองกำลังเหนียวดึบนะครับ เดี๋ยวม้าหนีเมื่อไหร่อ่ะโดนแยงแน่มึงไอเรือ เดี๋ยวผมจะเอาเบี้ยแยงเรือท่านผู้ชมเดี๋ยวรอให้มาเขากระโดดหนีก่อน แม่งรู้ตัว แหมรีบหนีเชียวนะ รีบหนีตายเถอะมึงตายเถอะมึงเรือ ตายเถอะ <laughs>